มือนี่ล่ะสิมาเคลียร์กันได้ไล่สด
เอากันอยู่แล้ว เคลียร์เรื่องหยังคะ
เจ้าเสียวจังไหนดีระหว่างแม่นจักรพันธ์กับ
อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไล่สดเสียงวิหค
โอ้ขอโทษ
บ่แม่นไล่สดแม่จักรพันธ์ มันบ่แม่นหมองเคลียร์กัน
ขอโทษครับหัวหน้า
กาว่าสิพามาเปิดตัวอยู่ไรเฮาว่าเถอะ
โอ้มาเปิดตัวกันเลยสิมาเคลียร์กันบอกข้างไหนเอาเคลียร์ต่ออยากเบิ้งมาสิเคลียร์แบบไหนอยากหู้
มือนี่ แย่
เคลียร์
เอาเลยแม่นแม่นเอาเลยแม่น
มื้อนี้ให้โอกาสเลยเพราะว่าบ่ไม่ไล่เจ้าของไล่เพิ่นแต่ว่าขอลองอย่างหนึ่งบอดขาบอดแม่นขาขอลองอย่างหนึ่ง
เออ ยังระบาด
อย่าเฝ้า ขอตั้งกล้องไล่สดก่อน
โอ้จะแม่นยากเนาะ
เอา
หัวหน้าวงเงินเพิ่นจ้างแอดมินหาคนหกคนเจ้าของเฮ็ดเองกูก็งึดคักอยู่ดอก
สัว แบบไหน ไล่สดในไล่สดเนี่ยเอามึงดู
TikTok
โอ
เออนี่แหละมันจังเลิศ
้
มันต้องเอาถูกทางตัว
เออ
เออเอาเฮ็ดไป
เอาเคลียร์กันรถเอา
ก่อนสิเคลียร์ทักทายพี่น้อง FC ของเสียงอีหกเพิ่นก่อนแน่
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว ไลฟ์สดในตอนนี้นะครับผมพี่น้องแฟนคลับเป็นเพลงของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับแม่นจักรพันธ์หมอลำคนใจแฟนๆมาหอดจอดถึงแล้วเด้อครับผมพร้อมกับยายดอนครับและก็น้องเจมส์จิรากรหมอลำคนใจแฟนครับเมื่อนี้พร้อมสิ มาสร้างความอาละวาดให้กับ
ข้างหยังสางหยังเกาะ
อาละวาด
โอ้ย พ่อมีห้าปาร์ตี้ไปยังสันใน้เปียง
โอ เฮฮาปาร์ตี้มวนซืนโฮเซลกับไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ129 บาทพี่น้องครับเขาคุมนึก มันไปซูมมัน TikTok ข่อย
ไว้
แล้วอยากหัว
อันเฮ็ดดีๆเด้ออาจารย์โฟก
อัน
ออลีแฟนแล้วสิเด้งขึ้นเด้
อันย่าไปซุ่มใกล้ไหนค่ะคนติดตาม200กว่าคนหนึ่งค่ะมันหน่อยอยากอายเพื่อนค่ะ
เออ สวัสดีท่านผู้ชม5คนนะครับ
เอ้า
ยายดอน
ไม่อย่างดอกยานูเราคือเบาความจริงครับแค่
ก็บอกไปกัน
เหลียวเห็นเนาะ
ว่า
คนเบิ่งเฮาหน่อยมือนี้โอกาสดีของเฮา
แบบใด
บอดนกพงศกรบอดหนูเพิ่นบอกว่าไอ้เว้าเอาเลยเด้อแฟนคลับประสันเจ้าจะเว้าหยังกับแฟนคลับตอนนี้ บ่อยเพิ่นไปติดตามเฮาเนี่ย
บอกเอาเลย
อ๋อค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
บอกหวานๆก่อนที่เพิ่นเรียนจน
บอกเลยครับ
บ่ดียังไงว่างเพี้ยนไปเลยที่ล่ะ
เออ
วางแผนว่าจังใดแม่
ทั้งพี่บ่ให้เบิกสิมาขอเบิกทั้งกูแก้วพี่แล้ว
มาพร้อมกันเลยเฮาครู
มาพร้อมกันติ
มาข่อยเคยอยู่อุดรอยู่ข่อยมาพี่ละ
แมนบ่ล่ะ
เรื่องทางอยู่
ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องนะคะ FC หมอลำแฟนคลับของพี่น้องทีมงานเสียงวิหคนะคะของหน้านกพงศกรนะคะและก็ทักทายพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ละ หน้าจอน้ำเอาไม่หยังบัดนี้มีหอยคนใบบ่
เอา
ผู้หนึ่งแปลภาษา
ภาษาเฮาต้อง เฮาต้องแปลภาษาพร้อม
เมื่อนี้เป็นเกียรติหลายพี่น้องค่ะได้มารวมไร้สุดนะคะพี่น้องใน EP นี่ซีซั่นนี้นะคะ หน้าวิหคเธียเตอร์เนาะเสียงวิหคเธียเตอร์ เว้าซอยใหญ่
อ่ะ เจียงคอ
แต่กูขับรถกลับอุดรสามรอบ
เจ้าว่าเอี้ยทอ
เว้าอ่อนๆเว้าอ่อนๆตอนนี้แม่ฮักพี่ฮักเสียงหกเบิ่ง5,000คนเดี๋ยวจะเว้าอ่อนๆเฮ็ดจังไดให้เพิ่นไปติดตามเฮาจัง3คนก็ยังดีตัว
อ้อนแบบใดเนาะหน้ากูคือบ่อ้อนเป็นตาอ้อนเป็นแท้
เออเบาโลดเขาก็
โอ้ยเนาะ
เอาสิเอาล่ะมาอ้อนซะมึง มาอ้อนเพื่อนแน่
สามคนกับว่าเป็นผู้หนึ่งกูละเงิน
เปลี่ยนให้แม่แน่
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่าขับเถอะ
เอาไปยัง
สุดมึงตีขับเนี่ย
เอา สุดข่อยมันก็เป็นภาษาอยู่ข่อยยังใส่ส่วนสูงมาซื้อ
เป็นหยังคือใส่
ข่อยอยากงาม
นั่งอาว่าไปนั่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะเมื่อนี้ลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์ มาฝากสื่อฝากเสียงน้ำพี่น้องทางเสียงวิหกฝากเป็นกำลังแรงใจไปติดตามเพจมังข่อยนะแม่เด้อจะเครื่องหนึ่งในยุนี่ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอา
เอาไว้ว่านาจะบอกกันนะ ให้ตะผู้อื่นเบาหลาย
หัวหน้าบอนวะ
ครับ
ครับ FC หมอลำเสียงวิหคทุกคนครับพี่น้องครับดีใจหลายหลายอย่างยิ่งที่สุดหัวหน้านกพงศกรบอกว่าอ้าย มาเป็นดาราให้ข่อยแน่ประสันวาน่ะดาราอย่างละที่ไทยซีรีส์ประสันวาน่ะอุ้ยข่อยก็ดีใจคักแล้วเนาะเจ้าดีใจน้ำข่อยบ่พอ
ข่อยดีใจน้ำเจ้าอยู่แต่ว่าข่อยเสียใจครับหัวหน้านก
เสียใจยัง
ถ้ามันข่อยบ่กล้าเชื่อดาราเถ่าปานนี้มาห่วม
เท่าจังไหนข่อยเป็นพระเอกซีรีส์พอได้หุบปาก
เดี๋ยวใครเป็นพระเอกซีรีส์
ข่อย โอ้ยมึงอยู่วงไหนเดี๋ยวนี้
เอออยู่น้ำเจ้าไอ้ยขอเรื่อง <laughs> ข่อยมาน้ำเจ้า
เฮ้
เจ้ามันหน้าตาดีล่อเราเอาการอยู่แล้ว
มาถ่ายซีรีส์ตั้งแต่มือว่านครับพี่น้องครับ
ครับ
มาถ่ายซีรีส์หัวหน้านกพงศกรบอกว่าอายมาเป็นเกียรติแขกรับเชิญให้มาเป็นพระเอกให้แน่ประสันวานะฝากพี่น้องเด้อครับกลุ่มปิดเฮ้า
ครับ
นะครับเขากลุ่มนะครับมื่อนี้อาจจะพ่ท่านในเบิ้งบบุเนาะ
นี่อย่างเบ้าเลี้ยงอย่างนี่
เบาเรื่องซีรีส์ก่อน
โอ้ยสิริหัวตาไทยมือดีกับสิเบิ้งมือดี
กับว่าเข้าใจเนาะคือ
พ่อแมนพุละต่อไปพุละมือไหน
ว่าเป็นอย่างดอกแฟนครับไอ้ถาเบิ้งไอ้มาเบิ้งไทยซีรีส์
ครับ โอ้
เพิ่นบอกว่าสิเขาไล่นี่ว่าสิเบิ้งไอ้เป็นพระเอก
เออได้เบิ้งแท้แน่นอนพี่น้องครับคุมเกินคุมละแม่นจักรพันธ์มาออกน้ำมาสองมือนะครับออกเสี้ยนเดียว
ครับผม
เอา วางสั่น
อันนี้ <laughs>
มาเป็นตาบ่คุ้มค่าน้ำมันรถตู้แล้วแทน
หุบปาก
200 300โลมาปิดตัว
อ้าวมาที่หัวขาขวนเนี่ยทีนี้กระได
บ่แม่นหยังดอก
สิบอกว่า
สิ้นเดียวกับบ่ได้ว่าดอกหัวหน้ายางผ่านกล้องซื่อๆนี่แม่ข่อยจอบมันแม่
เอาบ่เป็นตาศูนย์จังใด
เป็นไรคะ
คอยนัดแม่นจักรพันธ์ว่า10 โมงเช้าให้มา10 โมงเช้าเด้อแต่ว่าเขาจิเปิดกองนั่น8 โมงเช้าแม่นจักรพันธ์มาหอดบ่าย 3 ครึ่ง เดี๋ยวเป็น4 โมงแรง เอ้าไอ้เข้าใจว่า พร้อมตอนช่วงแรงๆเนาะอาจกับมาแต่10 โมงพู้นแล้วว่าซั่น
อันนี้ขอแก้ตัวหัวหน้าฉันในเด้อค่ะบอส
โอ้
เบ้าไปดอนเบ้าไป
ค่ะ
ครับ
เย่ยเบ้าไป
นัด4 โมงเช้าแล้วตื่นบ่าย 2ค่ะ
โอ้ยเนาะ
เป็นหยังคอยคือตื่นสวย
ฮะ
คอยคือตื่นสวยบอกพี่น้องฟังเนี่ย
ไปยังคือตื่นสวย
ครับ
อ่ำอยู่
อ่ำแบบว่าอย่าง
จังสี่
ยังไงบ่เกาะ
ที่แรกว่าสือเมื่อแล้ว
เออ
หัวหน้านกจังไหนบอกว่าอายมืออื่นอยู่ต่ออีกมือที่สามเด้อพะนาวะ
เหลืออีกสองเซียนมืออื่นของเจ้า
ไปโลด
ถามลูกน้อง เดี๋ยว มา ถามแอดมินเพื่อนมาอยู่ต่อบ่ว่าอันพี่น้องไม่ได้ออกตัวดอกมื้อนี้ทำเพื่องานยอมรับว่าทำเพื่อบงคอยขี่รถ3 มือประมาณ 1,500 กิโลแต่ไปกลับพี่น้องขา
อยู่ดอน3 มือแล้วยังสิให้อยู่ต่ออีกมืออื่นอีกอยู่ไว้ล่ะ
มือที่ซี่ก็ได้
เออ
รถได้ว่าดอก
บอกพี่น้องฟังในน้ำมันผู้ใดเติม
ที่ละสักว่าโอ้ยมาหากระดูกปานนี้เป็นหยังเจ้าบ่ใหญ่มาตั้งอยู่อุดรน้ำกันโลดว่าซั่นว่า
พนาย่ายๆมาตั้งอุดรน้ำกันต่อค่ะ
มันเป็นหยังครับ
คืดยากไหมค่ะ
คืออย่าง
ขึ้นยากหยังครับ
นัด3 โมงยันตื่น4 ทุ่มค่ะ
เดี๋ยว ดอน
ไม่อยากโอ้ยยาดอน
อยู่วงไหนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอื้อนให้เกียรติพ่อเนี่ยยาดอนจะซื้อกุโตบ่นี้
พอจังไหนใส่วิกว่าสัน
โอ้ย
เฮ้ย
ให้เกียรติแม่เนี่ยให้เกียรติยายเนี่ย
ให้คอยบอกความลับให้พี่น้องฟังบ่
เอาสิคือความลับใครจะเยอะกว่ากันจ๊ะ
พี่ เจ้าก็มีแต่แนวดีเนาะเจ้ามีแต่แนวดีๆเนาะแม่
อยู่มันเปลี่ยนแม่
ดีที่สุด
แล้วกัน เอาพี่น้องครับตามเขามาในกลุ่มปิดเดอร์นะครับตอนนี้นะครับทีมงานเสียงวิหคนะครับพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วนะครับพอกันในกลุ่มปิดครับพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงความหักความแพงจากแฟนๆที่มอบให้หมอลำเสียงวิหคเธียเตอร์ด้วยดีเสมอมานะครับใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องจอจันเขามาแล้วนะครับผมหมอลำอลังการโชว์วันที่ 27 กันยายนนะครับพอกันยุทีวัดโนนสว่างสามัคคีนะครับฮะ
เออ เดี๋ยว วันจันทร์
ไปยัง
ไปขอเพิ่นอยู่เพิ่นสิให้บ่อยากไปเปิดอยู่ในกูแก้วไหม
โอ้ยเดี๋ยวไปขอเบิ้งขอกันไปแล้ว
เออเอากัน
ตอนนี้วัดโนนสว่างมืออื่นมืออาจจะเป็นวัดสว่างโน่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวให้บอสนูให้บอสนูแล้วไปเคลียร์กับผัวแล้วก่อน
มันมีหลายวัดเนี่ย อยากไป ผัวใส่อีกละ
เอาตำรวจอยู่สถานผมโอ้แก้ว
ล่าสุดว่าผัวพระเป็นผัวละบัดนี้
บอแมน
ฮะ
ตำรวจ
โอติ
โอ้ยจะมาฟังจากไหนน้องคือ
เอาจังเราไม่ได้ขึ้นพ่อตำรวจขึ้นพ่อตั้งแต่วัด
นี่ไงนี่กินน้ำผาเหลียงไหลอยู่ดิ
โอ้ยบอดีไม่ได้ขึ้นน้ำดี
ขี่
อย
น้องๆ
น้ำเครื่องแบบคัก
ากไปเปิดอยู่ในกูแก้วเพราะว่าหมอลำอลังการโชว์อยากให้เป็นหมอลำกูแก้ว
ครับ ครับผม
นั่นแหละแต่ว่าหมอลำเสียงหกเปิดอยู่หม่องเก่า
แมน
อยู่ไส
โรงเรียนมั่นคอดอนแคนนะครับผมวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ เอาพี่น้องตามเขากุ้มมานะครับสิลองอีกปะ
บาเร็วลองให้หนัง
พี่ ลองอยุบปะ
ตะกูเหย้าแดดเนี่ยกูกับใหญ่พอแห้งหรอเนาะ
บอดอกให้พี่น้องเขาโคมก้อนยังสิลองให้ฟังพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่เบิ้งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับ129
เออ
บาทนะครับซอยเด้อนะครับพี่น้องซอยกันผู้ละบัตรผู้ละใบหรือว่าเหมาให้ก็ได้อันแม่นจักรพันธ์อยู่ย้อนหยังมาตีไอ้เจ้าหามเมื่อเด้อเพราะว่าข่อยไปซอยเจ้าลายเลี้ยวในไร่นี้เจ้าต้องเกณฑ์แฟนคลับมาเหมาบัตรซอยข่อย
เออ เออ
FC ขวัญใจแฟนซอยแม่นเด้อตอนนี้เมื่อบ่ได้ ขันบ่ตามเป้าเพิ่นบ่ให้เมื่ออีกเด้อ
ครับคันว่าตามเป้าเฮากับบ่มีค่าน้ำมันให้เมื่อบานเนาะครับเนาะ
เป้าหมายแม่นจักรพันธ์อยู่ที่600 คนนะครับ ตอนนี้
นั่น
นะครับผม
อุ้ยหัวหน้าคะ
ครับ
บอดคะ
ครับ
อย่าว่า600แต่60กับบืนไส้จนเขียวใหญ่พูดแล้วค่ะ
โอ้ยเราไม่เจอกัน
ฝากน้ำแน่ฝากขออนุญาตหัวหน้านกเด้อครับหมอลำขวัญใจแฟนเปิดฤดูกาลวันที่11
ได้ครับ
ตุลาเด้อพี่น้องวันที่11 ตุลานะครับเปิดฤดูกาลหมอลำขวัญใจเสียงวิหคน้ำเด้อลาเด้อเมื่อนั้นดิวหัวหน้านกไปอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าสิล่ำอยู่ใส่ก็เพชรบูรณ์
นครสวรรค์
นครสวรรค์บ่เอาสีสละล่า
อืม
ครับ
งานซะมาขึ้นในอ้ายแน่
เพิ่นสิว่าปรับมุข่อยอีกที
เดี๋ยว
บ่ปรับดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีหยังคิดก่อ
เอากระจิสมองต้องขีดเสียวรองเท้าคิดไม่สแมนตีดอน
จังไหนจังบอกค่อยไปล่างานว่องเพิ่นมาขึ้นของจังไหนกะเสื้อได้มาขึ้นแน่ว่าจังเสีย
ให้ข่อยมาคืน
เออ
มันแมนอยู่บ่พอ
โอ้ย แมนบ่แมนกับมาโลดว่าไทยเพิ่นให้ขึ้น
ให้ไอ้มาคืนน้ำเลือดลาเด้อสันนะ
ครับผม <laughs> ล่าบ่ได้ดอก อยู่วงเจ้าของได้คาโตไปขึ้นวงเจ้าข่อยบ่เคยได้จักเทีย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันขออนุญาตเด้อค่ะ
ครับครับ
อันเรื่องว่าหันเซ็นเซอร์